อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ เจ็ดสิบหก รังไหมสีเลือด พลังดั้งเดิมของหุ่นเชิดหิน ต่อให้เย่หยางฉีกขดม้วนเซียนระดับกลาง ขับเคลื่อนวิชาเทพเซียนระดับลึกลับบรรจุอยู่ในขดม้วนเซียน เกรงว่าไม่อาจจะทำอะไรได้ แต่ในตอนนี้เย่เหวยก็มองเห็นความหวัง กระบี่เยือกแข็งซ่อนเร้น สังหาร โอกาสที่หายากถึงเพียงนี้ เย่เหวยคงไม่ปล่อยไปง่ายๆ เขาตะโกนเสียงดัง ให้ดาบโบราณที่มีกลิ่นไอเย็นเยือกโจมตีที่ด้านหลังคอของหุ่นเชิดหิน เย่เหวยที่เป็นเจ้าของจารึกโลหะ ไม่รู้แน่ชัดว่า เพราะเหตุใดจารึกโลหะ จึงสามารถหยุดยั้งหุ่นเชิดหินได้ ผู้คนที่ยืนอยู่ไกลๆ ไม่เข้าใจยิ่งกว่า พวกเขาต่างคิดว่า เย่เหวยผู้ลึกลับนำของล้ำค่าอะไรออกมา ในตอนที่เย่เหวยสั่งให้กระบี่เยือกแข็งซ่อนเร้นไปสังหารที่ต้นคอของหุ่นเชิดหิน สายตาของจอมยุทธหลายร้อยคน รวมถึงสายตาของเย่เหวย ต้องจ้องกระบี่เล่มนั้นอย่างไม่กระพริบ แพ้ชนะของกระบี่ด้ามนี้ ตัดสินชะตาชีวิตของทุกคน ภายใต้การมองอย่างลุ้นระทึก กระบี่โบราณทอแสงจ้าระยิบระยับ ตัดผ่านคอของหุ่นเชิดหินขนาดใหญ่ จึก คอของหุ่นเชิดหินขนาดใหญ่ ตกลงไป กระบี่เยือกแข็งซ่อนเร้น สังหารซะ เชือด เชือด ก่อนที่กระบี่เยือกแข็งซ่อนเร้นจะหายไป เย่เหวยสั่งให้กระบี่เยือกแข็งซ่อนเร้นโจมตีที่หุ่นเชิดหินตนนั้นไม่หยุด แต่เดิม ร่างกายของหุ่นเชิดหินยากที่จะทำลายได้ แต่ภายใต้การหยุดยั้งของจารึกโลหะทำให้มันไม่แตกต่างจากหินธรรมดา ก้อนหินธรรมดาจะทนรับพลังของวิชาเทพเซียนลึกลับได้อย่างไร กระบี่โจมตีไม่หยุด เวลาเพียงแค่ลมหายใจ ในตอนที่กระบี่เยือกแข็งซ่อนเร้นจะหายไป เย่เหวยสั่งให้กระบี่เยือกแข็งโจมตี หุ่นเชิดหินขนาดใหญ่แตกเป็นชิ้นดี กลายเป็นก้อนหินนับไม่ถ้วน ในตอนที่หุ่นเชิดหินขนาดใหญ่พังลงมา ผลึกธารเลือดทั้งห้าพุ่งเข้าไปที่เย่เหวยอีกครั้ง คุณภาพของผลึกธารเลือดทั้งห้านี้ สูงกว่าคุณภาพของผลึกธารเลือดทั้งสองร้อยสามสิบแปดผลึกก่อนหน้านี้ พลังหยวนและความกระหายเลือด รุนแรงกว่าหลายเท่า ไม่ดีแล้ว เย่เหวยสีหน้าเปลี่ยน ตั้งสติจะหลบหนี แต่ความเร็วของผลึกธาตุเลือดนั้นเร็วมาก แค่กระพริบตา มันก็พุ่งมาถึงหลังของเย่เหวยแล้ว สุบสุบ เมื่อผลึกธาตุเลือดทั้งห้าสัมผัสกับผิวหนังของเย่เหวย ก็ระเบิดขึ้นในทันที กลายเป็นหมอกเลือดสีหนาทึบ ในตอนที่หมอกเลือดกำลังห่อหุ้มร่างของเย่เหวย จารึกโลหะแผ่นนั้นเกิดเสียงสู้ บินไปบนหัวของเย่เหวย ห่างประมาณสามนิ้ว ในตอนนี้หมอกเลือดที่หนาแน่น กลายเป็นรังไหมสีเลือด รูปลักษณ์มนุษย์ขนาดใหญ่ ตั้งแต่ตอนที่เย่เหวยสั่งให้กระบี่เยือกแข็งซ่อนเร้น สังหารหุ่นเชิดหินขนาดใหญ่ จนถึงตอนที่หมอกเลือดที่หนาแน่นห่อหุ้มร่างของเย่เหวย กลายเป็นรังไหมสีเลือดรูปลักษณ์คน เป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปเร็วมาก เร็วจนผู้คนไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง เกิดขึ้นได้อย่างไร รีบไปช่วยเขา จอมยุทธหลายคนที่ดึงสติมาได้ รีบวิ่งมาเบื้องหน้าของเย่เหวย จ้องมองรังไหมสีเลือดรูปลักษณ์มนุษย์ขนาดใหญ่ด้วยความกังวล เย่เหวยช่วยชีวิตของพวกเขา อีกทั้งยังจัดการหุ่นเชิดหิน จึงใช้ขดม้วนเซียนถึงสามแผ่น บุญคุณนี้ใหญ่หลวงราวกับเทือกเขา ถึงแม้พวกเขาต่างมุ่งเป้าไปที่สิ่งของล้ำค่าในหุบเขาเซ่อู แต่เย่เหวยยังช่วยพวกเขาทำให้ผู้คนมากมายสำนึกในบุญคุณ ดังนั้น เมื่อเส้นทางที่ลึกเข้าไปในหุบเขาเซ่อูจะปรากฏแล้ว แต่กลุ่มคนยังอยู่เบื้องหน้าของรังไหมสีเลือดรูปลักษณ์มนุษย์ขนาดใหญ่ บางคนมีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความห่วงใย มีวิธีหรือไม่ หงยวินมองรังไหมสีเลือดแล้วขมวดคิ้ว กวาดสายตามองผู้คน ถามอย่างเคร่งขรึม เขารู้สึกว่าความคิดกระหายเลือดที่อยู่ในผลึกธาตุเลือดนั้นน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน อย่าว่าแต่ผลึกธาตุเลือดระดับสูงทั้งห้าผลึกเลย ขนาดผลึกธาตุเลือดธรรมดาแค่ผลึกเดียว ยังเต็มไปด้วยความคิดกระหายเลือดที่สามารถบงการให้จอมยุทธผู้หนึ่งสูญเสียสติสัมปชัญญะได้ แล้วเย่เหวยเป็นเพียงแค่ผู้ฝึกตนเท่านั้น อำนาจจิตของผู้ฝึกตนด้อยกว่าจอมยุทธมากนัก อย่างน้อยๆจอมยุทธได้ผ่านการโจมตีจิตมารมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อผ่านการโจมตีจิตมารได้ จะทำให้อำนาจจิตแข็งแกร่งขึ้นมาก ด้านผู้ฝึกตน จากผู้ฝึกตนหนึ่งดาราถึงผู้ฝึกตนสิบดารา เป็นการยกระดับในขอบเขตที่น้อยนิด การยกระดับขอบเขตที่น้อยนิดนี้ทำได้เพียงเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายและทะเลจิตเท่านั้น สามารถก้าวข้ามได้ง่าย แต่เมื่อผู้ฝึกตนข้ามผ่านสู่ขอบเขตจอมยุทธจะกลายเป็นการก้าวข้ามของเขตที่ยิ่งใหญ่ เมื่อก้าวสู่ขอบเขตนี้ จะมีการโจมตีจากจิตมาร จากขอบเขตผู้ฝึกตนสู่ขอบเขตจอมยุทธ จากขอบเขตจอมยุทธก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวน จากขอบเขตอี้หยวนสู่ขอบเขตกุยหยวน จะต้องผ่านการโจมตีจิตมารก่อน จึงจะสามารถข้ามผ่านไปได้ การมีอยู่ของจิตมารทำให้ผู้ฝึกตนสิบดารา หรือจอมยุทธสิบดารา ยังอยู่ในขอบเขตนี้ตลอดไป เขายังเป็นแค่ผู้ฝึกตน อำนาจจิตอ่อนแอกว่าจอมยุทธมาก ความกระหายเลือดที่อยู่ในผลึกธาตุเลือดแข็งแกร่งมาก เกรงว่าเขา เราจะทำยังไง หรือพวกเราจะทำได้เพียงแค่มองดูเท่านั้น เจ้าโฮมีเหงื่อไหลเต็มศีรษะของเขา ในตอนที่เขาเจอเย่เหวยและหลินจือเหยียน ก็คาดเดาได้แล้วว่า ทั้งสองคนนี้จะต้องไม่ธรรมดา เพียงแต่ไม่ได้คิดว่า ที่มาที่ไปของเย่เหวยจะใหญ่โตถึงเพียงนี้ ขุมพลังที่อยู่เบื้องหลังของเขา ถึงกับให้ขดม้วนเซียนระดับกลางสามแผ่นมาปกป้องร่างกาย พวกเราช่วยอะไรเขาไม่ได้ ลู่เจ้ามองเย่เหวยที่ปกคลุมไปด้วยรังไหมสีเลือด ทั้งยังมองไปยังเส้นทางที่ลึกเข้าไปในหุบเขาเซ่อู่ สายตามีแสงแห่งความละโมบ แต่เขาก็กังวลเล็กน้อย เพราะหุ่นเชิดหินที่นี่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ลึกเข้าไปในหุบเขาเซ่อู่ ไม่รู้ว่าจะต้องไปเจอกับอันตรายอะไร เขาคงไม่กล้าเข้าไปคนเดียว ถ้างั้น ตอนนี้จะทำอย่างไร พวกเรายังจะต้องรอต่อไป บนใบหน้าของลู่เจ้ามีความห่วงใย ดูเหมือนจะกังวลความปลอดภัยของเย่เหวย สายตามองผู้คนไปรอบๆถามอย่างเสแสร้ง รอต่อไป มีผู้คนจำนวนมากต่างก็มีหน้าที่ ก้าวเข้ามาในหุบเขาเซอูผ่านอันตรายตั้งมากมาย มีหลายครั้งที่เกือบจะต้องสละชีวิต แต่เพื่อเจ้าหนูที่เป็นแค่ผู้ฝึกตน จึงต้องรอต่อไปหรือ จะยอมทิ้งโอกาสที่หาได้ยากไปง่ายๆหรือ ลึกเข้าไปในเส้นทางนี้ อาจจะมีอันตรายที่ไม่อาจคาดเดาได้มากมาย ข้าหงสวิน เป็นหนี้ชีวิตเขา ไม่ว่าอย่างไร ข้าก็อยากรู้ความเป็นตายร้ายดีของเขาก็จะไป หงเยวินสีหน้าเคร่งขรึมเหลือบมองไปที่ลู่เจ้า ข้าก็เช่นกัน ข้าด้วย มีผู้คนมากมาย ในใจรู้สึกขอบคุณเย่เหวย และเป็นห่วงความปลอดภัยของเขา รวมถึงข้าด้วย ถึงแม้เจ้าโฮจะเป็นคนเจ้าเล่ห์แต่เขาก็ยังอยากจะดูด้วยตาของเขาเองให้แน่ชัด ชีวิตของตัวเองได้เย่เหวยช่วยไว้ หากตัวเองทำเพื่อผลประโยชน์แล้ว ทิ้งเย่เหวยไป งั้นจะต่างอะไรกับเดรัจฉาน ไม่ว่าจะอย่างไร อย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าเย่เหวยเป็นหรือตาย ในกลุ่มจอมยุทธมีผู้คนมากมายที่เห็นแก่มิตรภาพ และไม่เห็นแก่มิตรภาพ ง่ายมากที่จะถูกเพื่อนทอดทิ้ง แต่ในจอมยุทธหลายร้อยคน มีจำนวนไม่น้อยที่มีความคิดเดียวกับลู่เจ้า พวกเขาอยากจะเข้าไปในส่วนลึกของหุบเขาเซอู แต่เมื่อไม่มีผู้ใดชี้แนะ ก็ไม่กล้าที่จะเดินหน้าคนเดียว ทุกคนต่างนั่งขัดสมาธิฟื้นฟูพลังหยวน เวลาค่อยๆผ่านไป พริบตาเดียวก็ผ่านไปสองสามชั่วยามแล้ว ลู่เจ้าและคนอื่นเริ่มกระวนกระวาย ความโลภในใจข่มไว้ไม่ได้อีกต่อไป มาถึงที่นี่ได้อย่างยากลำบาก แต่เพื่อคนคนเดียว พวกข้าจะต้องเสียเวลาอย่างนี้ต่อไปหรือ ลู่เจ้ายืนขึ้นทันที พูดเสียงดัง เจ้าหนุ่มนั่นช่วยชีวิตข้า บุญคุณนี้ข้าลู่เจ้าจะขอจดจำไปทั่วชีวิต แต่รออย่างนี้ต่อไป ก็ไม่ใช่การแก้ไขปัญหา ข้าลู่เจ้าขอสาบาน ไม่ว่าข้าได้ทรัพย์สินที่มีมูลค่าในหุบเขาเซอูมากเท่าใด ข้าจะแบ่งให้เจ้าหนุ่มนี้ครึ่งหนึ่ง ลู่เจ้าสาบานอย่างหนักแน่น และแอบคิดในใจ หากเจ้าหนูนั่นยังมีชีวิตอยู่นะ อุตส่าห์มาถึงที่นี่ เรียกได้ว่าผ่านความเป็นความตายมา ตระกูลของข้ากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤต ข้าจะต้องนำสิ่งของมีค่ากลับไป เพื่อแก้ไขปัญหาของตระกูลในทันท่วงที ลู่เจ้าหาข้อแก้ตัว เพื่อที่จะเข้าไปในเส้นทางนั้น รออยู่ตรงนี้มาตั้งนาน เพื่อดูว่าเจ้าหนุ่มนั่นจะเป็นดีหรือตาย มันจำเป็นด้วยหรือ ลู่เจ้าเสยยิ้มอย่างดูถูก ในสายตาของเขา เจ้าหนุ่มนั่นเป็นเพียงแค่ผู้ฝึกตน มีความกระหายเลือดของผลึกธารเลือดทั้งห้าผลึกโจมตีความคิด ความเป็นไปได้ที่จะมีชีวิตอยู่แทบจะเป็นศูนย์ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรออีกต่อไป มีจอมยุทธจำนวนหนึ่งที่ลุกขึ้น บิดาบารดาของข้านอนไม่สบายอยู่เตียง ข้าเป็นบุตร หากไม่มีเงินให้พวกท่านไปหาหมอ เท่ากับว่าข้าอกตัญญู ไม่ได้ ข้าจะต้องไปค้นหาสิ่งของที่มีค่า เพื่อแลกเป็นเงินให้พวกท่านไปหาหมอ บิดาของข้าก็ไม่สบาย คู่หมั้นของข้ากำลังรอข้าอยู่ ลูกของข้า เมื่อลู่เจ้าเอ่ยปาก เหล่าผู้คนที่ไม่อาจข่มความโลภไว้ในใจได้ ต่างก็ลุกขึ้นทีละคนทีละคน พร้อมทั้งพูดแก้ตัวต่างๆนานา อยากจะไปก็ไป ไม่มีผู้ใดห้ามพวกเจ้าไว้ ไม่ต้องมาหาข้อแก้ตัว หงยวินลืมตาขึ้นทันที จ้องมองผู้คนที่มีลู่เจ้าเป็นผู้นำกลุ่ม ตะคอกอย่างเย็นชา จอมยุทธที่กำลังทำสมาธิ ต่างลืมตาขึ้นทีละคนทีละคน มองดูลู่เจ้าและคนอื่นๆอย่างเย็นชา บนใบหน้าแสดงความดูถูกอย่างปิดไม่มิด ฮ่าฮ่าฮ่าลู่เจ้า วันนี้ข้าเพิ่งจะรู้ตัวตนจริงของเจ้า เสี่ยเหยายืนขึ้นแล้วยิ้มเหยาะ สายตาเหลือบมองลู่เจ้า พูดอย่างเหยียดหยามว่า คนอย่างเจ้า คนอย่างเจ้าที่เป็นถึงสี่อัจฉริยะรุ่นเยาว์แห่งเมืองหานหยาง ช่างน่าขายหน้าจริงๆ <laughs> ฮะ ไม่ว่าพวกเจ้าจะมองข้าอย่างไร แต่ข้าลู่เจ้าจะไม่เสียใจกับเรื่องที่ทำลงไป ลู่เจ้าขุ่นเคืองเล็กน้อย เดินอย่างอาถรรพ์เข้าไปในเส้นทางที่ลึกเข้าไปในหุบเขาเซ่อู่ ภายใต้การชี้นำของลู่เจ้า จอมยุทธเกือบครึ่งหนึ่งต่างวิ่งตรงไปในเส้นทางนั้น ไม่รู้ว่าเจ้าหนุ่มนั่นจะเป็นอย่างไรบ้าง หงเยวิน เซ่เหยาและคนอื่นๆที่ยังคงอยู่ ต่างเงยหน้ามองรังไหมสีเลือดขนาดใหญ่ รอคอยต่อไป ก่อนหน้านี้ เย่เหวยเดินออกมาจากรังไหมสีเลือด หวังว่าครั้งนี้สวรรค์ยังเป็นใจ ถ้าหากเย่เหวยปลอดภัย พวกเขาจะได้จากไปอย่างสบายใจ